สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับก็มีโอกาสมาแนะนำหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณครับวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พัฒนาศิริกุลวิพัฒน์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัชวาลชุมรักษานะครับประธานหลักสูตรจะมาคุยเกี่ยวกับหลักสูตรนี้ให้ฟังนะครับหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรระดับปริญญาโทนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ อาจารย์ช่วยเล่าถึงรายละเอียดของหลักสูตรนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับผม หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิตสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาฉบับปรับปรุง 2565 เนี่ยนะครับที่จะรับ ผู้เข้าเรียนต่อในปี 2565 เนี้ยมันก็จะมีอยู่พัฒนามาเป็น 4 แผนด้วยกันนะครับแผนที่ 1 ก็คือแผนกแบบก2แผนทั่วไป นะครับแผนที่ 2 ก็คือว่าแผนกแบบก2แผนวิชาชีพครู แผนที่ 3 ก็คือว่าแผนขอแบบทั่วไปแผนที่ 4 แผนขอแบบวิชาชีพครู นะครับทีนี้ความแตกต่างมันอยู่ตรงที่ว่า เรียนแผนทั่วไปกับแผนวิชาชีพครูเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เอามาพูดถึงเรื่องของแผนวิชาชีพครูก่อนนะฮะ
ครับครับ
การเรียนแผนวิชาชีพครูเนี่ย โดยหลักคิดก็คือว่าผู้เรียนเนี่ย จะได้มีสิทธิ์ไปสอบใบประกาศวิชาชีพครูนะครับสอบตั๋วแรกก่อนนะฮะ กระบวนการเรียนก็คือว่า เราต้องเรียนกรอบวิชาชีพครูที่พัฒนาโดยคณะศึกษาศาสตร์ แล้วก็ครุสภารับรองนะครับมาเรียนตัวนี้ร่วมกับเรียนวิชาเอก ทั้งหมดเนี่ยประมาณ53หน่วยกิต ใช้เวลาเรียนก็จะมีภาคฤดูร้อนด้วยนะครับคนที่เรียนแผนนี้นี่ก็มีทั้ง ที่จะต้อง ออกฝึกสอนนะครับในกลุ่มวิชาชีพครูนี้ประมาณ 20กว่าหน่วยทีนี้ก็มันก็มีมูลการกับวิชาเอกบ้างแต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่สาระสำคัญก็คือต้อง เรียนวิชาชีพครูแล้วก็ออกฝึกสอนนะครับอันนี้ ทีนี้แผนกวิชาชีพครูกับแผนขอเนี่ยนะครับนะ แตกต่างกันตรงการทำวิทยานิพนธ์ นะเราเรียกต่างกันนะครับเอาไว้ว่าวิทยานิพนธ์กับ
การค้นคว้าอิสระ
แบบ การศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยต่างกันคือ6หน่วยกิตวิทยานิพนธ์เนี่ย12หน่วยกิตการศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ย6หน่วยกิตนะครับ มันมีความต่างกันตรงนี้แล้วก็ต่างกันตรงวิชาเอกเลือก คนที่เรียนแผนขอแบบวิชาชีพครูเนี่ยวิชาเอกเลือกจะเรียนเยอะกว่านะครับส่วนแผนกแบบก2เนี่ยที่เรียนวิชาชีพครูเนี่ยวิชาเอกเลือกก็จะไม่มีนะครับด้วยข้อบังคับของหน่วยกิตนะ อันนี้คือเรื่องของแผนวิชาชีพครูนะครับ ทีนี้ แผน ที่เป็นแผนกทั่วไปกับขอทั่วไปนี่จะเรียนเหมือนกันเลยนะครับนะเรียนเหมือนกันคือเป็นเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาจริงๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้เรียนวิชาชีพครูนะครับ ส่วนวิชาชีพครูของหน่วยกิตก็เอามาบูรณาการในวิชาเอกเรียบร้อย ก็ต่างกันตรงกกับขอต่างกันก็คือว่าต่างกันตรงวิทยานิพนธ์12 หน่วยกิตสำหรับแผนกนะก2ส่วนแผนขอก็เหมือนเดิมครับก็ ศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ย6หน่วยกิตมันก็ต่างกันตรงนี้นะครับ ทีนี้มันมีอีกนอกจากกขเหล่านี้แล้วยังมีภาคปกติกับภาคพิเศษอีกนะครับภาคปกติก็เรียนปกติภาคพิเศษเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับนะถ้าใครมีความพร้อมในแนวไหนก็สมัครเรียนตามแนวนั้น
สรุปนะครับว่า หลักสูตรปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับของม.ทักษิณขณะนี้ก็จะมีอยู่ 4 แผน
ครับครับ
นะครับ เป็นแผนที่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใบประกอบวิชาชีพครูด้วยนะครับ กับอีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่เรียนด้านเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเพียวๆนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวก็คงจะสามารถที่จะ สอบถามนะครับเข้ามาได้นะครับทีนี้เรื่องถัดไปนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
คุณสมบัติของคนเข้ามาเรียนนี่ก็ในสำหรับแผนที่เป็นวิชาชีพครูนะครับก็รับบุคคลทั่วไปนี่แหละครับนะที่จบปริญญาตรี ที่ไม่ใช่สาขาทางการศึกษานะครับ แล้วก็มีสาระ ที่สามารถจะไป ทำการเรียนการสอนในของกลุ่มสพฐครับของอาชีวะ ได้หมดนะครับที่เราเรียนมาในสายไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่วุฒิทางการศึกษานะครับ อันนี้ก็มาเลือกเรียนในแผนวิชาชีพครูได้นะฮะ ส่วนแผนทั่วไปนะครับแผนทั่วไปเนี่ยจบปริญญาตรี ทางการศึกษา ก็ได้นะครับไม่ใช่ทางการศึกษาก็ได้ก็มาเรียนเพื่อได้รับปริญญาโท ทางเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาทีนี้ว่า ทำไม แผนวิชาชีพครูจะต้องรับคนที่ไม่มีคุณวุฒิทางการศึกษามา เพราะว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ยสาขาต่างๆที่เช่นว่าสายอุตสาหกรรมก็ดีสายเกษตรก็ดีสายวิทยาศาสตร์สายวทบทั้งหลาย ที่อยากจะเป็นครูแล้วก็จะได้อยากได้ใบประกอบวิชาครูเนี่ยที่จะไปสอบครูผู้ช่วยก็มาเรียนในแนวนี้ก็ได้นะอันนี้เรื่องคุณสมบัตินะครับ
ครับ จบแล้วนี่ไปทำอะไรได้บ้างนะครับได้วุฒินี้ไปแล้วเอาไป สามารถที่จะไปพัฒนาต่อยอดในหน้าที่การงานอะไรยังไงได้บ้าง
ครับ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  ก็มันก็จะคล้ายๆกันนะคนที่เรียนแผนวิชาชีพครูจบไปนี่มีความประสงค์จะเป็นครูอยู่แล้วก็ไปสอบครูผู้ช่วยทีนี้ถ้าไม่เป็นครูผู้ช่วย ของสพฐก็ดีหรือว่าสอบครูอาชีวะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็มาเป็นในนี้ครับเป็นอาจารย์และบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาอะไรก็ได้นะครับที่เขารับคุณวุฒิปริญญาโท
ครับ
บางที่ยังมีรับปริญญาโทซึ่งไปสอบตำแหน่งอาจารย์ได้นะครับ นักวิชาการและบุคลากรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของประเทศไทยนี้ได้ทั้งหมด
ครับ
นักวิชาการโสตทัศนศึกษาที่กพ.กำหนดไว้ เราสามารถสอบได้หมดทุกกระทรวงกรมต่างๆที่มีนะครับ นอกนั้นก็เป็นนักวิจัยนะครับ อาจจะเป็นนักวิจัยนักออกแบบและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาได้นะ อีกอันนึงคือเป็นนักฝึกอบรมในหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชน
ครับ
นอกนั้นก็เป็นอาชีพอิสระ อาชีพอิสระนี้ก็คือว่าเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นอะไรแล้วแต่ที่สามารถจะรับงานเป็น consult อะไรแล้วแต่ นะครับ ได้หมด อันนี้คือ โดยหลักๆว่าจะจบแล้วก็สามารถจะทำงานได้หลากหลายครับ
ครับโดยสรุปก็คือ อาจจะไม่ใช่จบโดยตรงมาจากสายของเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา
ครับ
แต่มีความสนใจนะครับแล้วก็อยากจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูด้วยก็สามารถที่จะมาเรียนหลักสูตรนี้ได้นะครับ
ครับ
ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นนะครับก็สามารถที่จะโทรสอบถามมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่นี้นะครับโดยอาจจะติดต่อโดยตรงกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัชวาลชุมรักษานะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้นะครับก็ หวังว่าถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าหลักสูตรนี้เหมาะกับท่านหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ตลอดเวลาครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามหรือติดตามข้อมูลข่าวสารของคณะศึกษาศาสตร์ได้ตามช่องทางดังนี้ได้เลยครับ